สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป การทำแซนด์วิชสดนะคะ วันนี้จะทำไส้ เป็นไส้ทูน่าปูอัด กับไส้แฮมนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนำขนมปังมาตัดขอบทั้งสี่ด้านนะคะ ตัดขอบเสร็จแล้วก็ทาน้ำสลัดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นนะคะ แล้วแต่คนจะชอบ อาทามากทาน้อยเลยนะคะ ทาเข้าไปได้เลย บางคนไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ก็ทาแต่น้อยนะคะ แต่นี่เราชอบแบบเยิ้มๆหน่อย พอทาครบทั้งสี่แผ่นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาโรยหน้าข้าวโพดนะคะ โรยให้ทั่วแผ่นเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วแผ่นเลยนะคะ พอโรยข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ ทูน่านะคะ ใส่ไปแบบนี้ นะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ปูอัดนะคะ ปูอัดเราก็จะใส่อย่างนี้ ปูอัดนี่ใส่ไปหนึ่งอันครึ่งนะคะ ต่อไปด้านนี้นะคะจะเป็นแฮม ด้านนี้จะเป็นแฮมนะคะ ตัวนี้ก็ใส่แฮมลงไปเลย ตกแต่งด้วยผักใบเขียวนะคะ ด้านนี้ใส่ผักใบเขียวลงไปนะคะเป็นแฮมนี่เราจะ ใส่น้ำสลัดไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ จัดหน้าแซนด์วิชเสร็จแล้ว เราก็จะเอาขนมปังมาประกบกันนะคะ ประกบกันเสร็จแล้วนะคะ ยก ซ้อนกันได้เลย แล้วก็ตัด ตัดด้านนี้นะคะ ตัดให้เป็น สามเหลี่ยม ก็ค่อยๆ ค่อยๆหั่นลง นะคะ ใช้มือช่วยจับด้วยนะคะ นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแซนด์วิชสดไส้ทูน่าปูอัดแล้วก็ไส้แฮมนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ลองไปทำทานกันนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ